ของดีทักษิณทินใต้มีมากมายหญิงชายเชิญชิม ลองก้องเมืองนาราขึ้นชื่อลือชารสหวานเนื้อนิ่มปัตตานีมีบูดูชาติร้อยจัง
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมเล่นเกมรถบัสนะครับตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง นะครับก็เป็นคลิปในความทรงจำเลยนะครับที่อัดไว้ก็เลยไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงในช่องนี้กันเลยนะครับผมเอาไปดูกันเลยขออภัยนะฮะในความเสียงเด็กๆนะฮะเสียงผมยังเด็กมากตอนนั้นมสองนะครับไปดูกันเลยไป
สวัสดีครับทุกคน พบกับ เค เค เอ็น เขื่อนคุง ในเกม Bus Simulator สองพันสิบแปด คันไหนนี้ครับ เดี๋ยวทุกคันนะ นี่ครับ คันแรก คันนี้กากที่สุดนะ นี่คันนี้ครับกากที่สุด กากที่สุดเลย อืดที่สุด คันนี้ผมก็ชอบเทอร์ซิโม ตัวริสโม เทอร์ซิโม โมซิเดสเบนนะ ถ้าในนครศรีธรรมราชนะ นึกถึงนครปากพนังครับ <laughs> ไม่ใช่ คันนี้นะ ไลออนโค้ด ยี่ห้อไทยแลนด์ ไม่ ชื่อบริษัทเองไทยแลนด์นะ น่าจะเอามาโคโปโลมาเล่นนะ มาร์ชโปโล คือถ้าตันตามประวัติศาสตร์นะฮะ มาร์โคโปโล มาร์โปโลนี่คือมาโคโปโลนะ คือเป็นบุคคลที่เดินทางมาจีน จีนคนแรก ผมรู้อะ <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่คือนักคนขับทั้งหมดนะ และนี่คือบริษัทผม เลเวลสี่ คนขับสอง วีชี นี่คือรถนะ วีชี วีไฮ วีไฮเซนไหม <laughs> อ่าน วีชีตลอดเลย โอเคครับ มา วันนี้นะฮะ เป็นวันที่ดีมาก เราจะมาเล่นสาย Ankara-istanbul กันนะ เตอร์กี้ จังหวัด อ่า สักตีสิบละกัน โอเค แปลงๆไปเลย รถคันนี้นะ สามแสนกว่าๆนะที่ผมซื้อมา ผมเก็บ เก็บเงินกับรถคันแรกอยู่นะ นั่งดูวิดีโอนะ <laughs> ไม่ดีกว่า หัวลิขสิทธิ์นะฮะ เย่ คือใครเคยเล่น Call of Duty แล้วก็มาบอกกันหน่อยนะฮะ เย้ โอเค เปิดมัลติมีเดียคือทีวี คือระบบการสื่อสารนะ มัลติมีเดีย ใครมา เสียงดื้อๆเนี่ยคือแอร์ นี่นะ terminal Ankara terminal นี่คือขนส่งนะ คือยังไม่มีประเทศไทยครับเขาบอก Thailand coming soon คือเขาจะเร็วๆนี้จะมี Thailand โอเค มา มาประตู ปรับเบาะที่นั่งไฟ แรง
Dear passengers, our bus will continue its trip in five minutes. Please take your seats.
เฮ้ย สเต็ปการจอดในตำนาน อันนี้นะเออใช่ตีวง
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
นี่เปิดประตู
Please take your seats.
คือไอ้เกมนี้มัน meeting กันได้นะคือเพื่อนผม พวกฝรั่งนะจะเล่นเยอะคือพวกยุโรป ยิ่งพวกตุรกีนี่ชอบเลยเพราะเขาเน้นตุรกี
Let's get started. Drive safe.
ปิดประตูครับเดี๋ยวเขาบ่น มา นี่นะ catering นะอันคือการดูแลผู้โดยสารด้วยอาหารนะ คือถ้าเราไม่อยากแวะปั๊ม catering ได้นะ คือแวะปั๊มดีกว่านะ <laughs> แต่ว่าไม่แวะครับเพราะ Ankara กับ Istanbul ไม่มีปั๊ม แล้วถ้าเป็นเมืองเล็กๆอย่างโคเกซี่คอนยาอันตัญญาจะมีปั๊ม มา เบรก เบรกเบรกเบรก มันต้องมุมมองนี้นะเห็นชัด มา เห็นทุกอย่างในโลกเลยอ่านี่มันจะบ่นฮะบ่น ผู้โดยสารขี้บ่นไม่เป็นไรครับ เราจะทำให้เก้าสิบห้านี้เป็นร้อยบวก ในพริบตา ไม่ใช่ catering นะ ขับต่อไปครับ มีใครรู้จักมั้งครับที่ Ankara นี้ อันนี้คืออะไรครับทางซ้ายเนี่ย
Continue straight.
ที่ว่าเป็นแบบ หินเออมีธงตุรกีด้วยฮะ คืออะไรก็บอกกันด้วยนะฮะใครรู้จัก อ้าว อ้าว ลงแล้วขึ้นมาลงไปเพื่อ ลงแล้วขึ้นมาลงไปเพื่อ เปิดเบอร์เซนดีกว่านะ ไม่ดังและไม่เล็ก ถ้าคุมรถผิดพลาดในชีวิตเปลี่ยนเลยครับ คือถ้าไทยกับเลนซ้ายใช่ไหมฝรั่งขับเลนขวา แล้วก็ทางขึ้นเขาจะอยู่ทางขวานะ
Exit right.
จี พี เอส กำลังบอกว่า exit right ชิดขวา exit แปลว่าชิด เนี่ยต้องกดขวาด้วยผิวนะ ให้กาเตอร์ลิงไปครับ
Dear passengers, catering will be provided shortly. Please move your seats up and set up your tray tables. Enjoy your meal.
เออ ไป ไปครับ first person บอกเขาว่าเข็มขัดก่อนดีกว่าเนาะ นี่ครับผม fasten fasten นะ คือคำว่าเราขับรถเร็ว คุณต้องใส่เข็มขัด เอ้ย สวมเข็มขัด
Dear passengers, there are seatbelts located on each seat. Please put your seatbelt on for your own safety.
Please use seat belt on. นี่นะฮะพวกบอทนี้คือจะเป็นรถในบัสนะ กับเกมโค้ดซิมูเลเตอร์รวมกันนะ เราจะได้สเต็ปสเต็ปปึ๊บชึบชึบเห็นไหมมันเก่ง มา เอ้ยเก็บตังค์ไหมเอ้ยไม่เก็บตังค์นะ คุ้มคุ้มคุ้มเนี่ยในนั้นน้ำมันจะหมดแล้วคือเส้นทางเขามันไกลเนาะกี่กิโลเมตรเนี่ย ดูที่ map ครับเดี๋ยวเดี๋ยว map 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 ขอเวลาแป๊บหนึ่งนี่ปั๊มอยู่นะนี่นี่ map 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 นั่นครับ map เห็นไหมเฮ้ยนั่นไม่ใช่เมืองนะเวอร์น่ะ map สามร้อยสิบห้ากิโลเมตร เวลาสิบสี่นาฬิกาตีสองตีสองมาถึงตีสองตีสิบถึงตีสองนะตอนนี้ ยุโรปเวลาโคตรเร็วเลยมาเกมเขาทำให้เอออย่าอย่าให้มันครูดเข้าโดนหักเงินค่าน้ำมันด้วยฮะทางขวานี่เคยดูไหมครับน่ะที่หลังรถตัวน่ะเดี๋ยวจะล้างเอาวันหลังนะวันนี้ล้างมาได้แล้ว ขับ auto ครับสบายที่สุด คือคนไหนที่ไม่ชอบขับ auto ก็แนะนำนะ คือมันต้องเป็นคนที่เล่น Truck Simulator มาก่อน เพราะ Truck คือมันจะตั้งแต่หนึ่งกิโลเมตรอะคือมันจะ auto ให้เลย แต่ว่าบัสอะต้องสิบสองกิโลเมตรขึ้นไปถึงจะ auto ให้ แต่แค่คุณกดสิบสองปุ๊บมันก็ auto ให้ เฮ้ย อย่าชนดินะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าน่ากลัวน่ากลัว เดี๋ยวโชว์สเต็ปชิดซ้ายดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเขาด่า เอ้ยบ้าอะไรนี่มันบอท วะนี่เฮ้ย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  อย่าปาดหน้านะ รถแร ไม่อยากซ่อมมาคันนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ สเต็ปชิดซ้าย เดี๋ยวขอเวลา ดูกระจกไว้ครับ อันนี้อันนี้มาเล่นรถสิบล้อซะด้วย เล่นรถเมล์ซะด้วย นี่นะครับ เป็นด่านหน้าเขา เฮ้ย นี่ อย่าเบรก นี่หูขับตรงนี้ก็ได้แหละ เอาดิ เอากัน เฮ้ย อย่าเบียด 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 โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ก็ได้แหละเฮ้ยสิบล้อปาดหน้าเว้ย เฮ้ย ใครมาชนท้ายอ่ะ คือถ้าชนท้ายเกิดในการนี้นะ เราต้องแก้รายการคาร์เตอริง
Dear passengers, catering will be provided shortly.
มืดอ้าวไฟใช้ไม่
Please move your seats up and set up your tray tables.
ได้ด้วย หมอกลง
Enjoy your meal.
โอ้ อุตส่าห์จะไม่ชนแล้ววันนี้ การจะการจะจอดที่วันนี้นะต้องเราห้ามตรงนะ ที่แบบนี้ห้ามตรง ให้เราต้องนี่เลี้ยวทางนี้ครับ แล้วก็ ดูนะ ดูนะ ดูฮะ ดูนะ ดูไว้ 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 ดูไว้
Dear passengers, our driver announced a thirty minute break.
เฮ้ย เปิดทำไม
Please your seats at the end of your break.
เฮ้ยเดี๋ยว ต้องเป็นอันนี้ โอเค ถ้าเราเจอเมือง เออใหญ่อะเอ้ยมันขับยากตรงนี้ไหม ขับงี้ครับ first person ง่ายสุดแล้ว มั้งนะสำหรับบางคนก็ first person ยากเวอร์ สำหรับรีแหม คือถ้า Istanbul คุณไม่เติมน้ำมันนะถือว่าเลยว่าน้ำมันหมดกลางทางแน่ เชื่อผม ครั้งหนึ่งเล่นแล้วแบบ Istanbul คือผมจอดพอดีนะมันหมดแล้วแบบฟาสเทนฟาสเทนไม่เติมไม่เติม มันก็แบบไอ้ค้างอย่างนั้นนะ เห็นหน้าเมืองเห็นไหมเห็นเมืองไอ้สะพายไหมเมืองไหม คือจะถึงสะพานของ Istanbul แล้วนะ ข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมั้งนะเราความโง่ ผมไม่ฉลาดคนอื่นหรอกเห็นไหมสะพานมาแล้ว ภูมิใจที่มี Istanbul ภูมิใจมากใส่ สะพานตีนสะพานเปรมนะสะพานเปรม ไม่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ นั่นถนนของตุรกีนะถนนถนนโคช เฮ้ยอย่าชิดหลายทางเกินเด้อ มาอยู่ในนี้สบายกว่าเพราะเสียงไม่เยอะ นี่นะตอนนี้ เนี่ยเติร์กเทเลคอมอารีนานะฮะ น่าจะเป็นสนามบอลสนามอะไรไม่แน่ใจ สนามบอลนั่นแหละ คือเอารถไปจอดได้นะ ไม่เสียเวลา เห็นมีรถอ่ะมันผิดทางเหรอ อ๋อนั่นเมืองคนละที่กัน แต่เราไม่เอา โอ้โหโอ้ยขับช้าเหลือเกิน ดูนะดูสเต็ปดูสเต็ปสเต็ปสเต็ปชึบชึบชึบ สเต็ปดูสเต็ป เราจะไป Ankara เออนคร Istanbul นะฮะคือเป็น เมืองหลวงเก่า เก่าหรือใหม่ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพื่อนผมบอกเป็นเมืองหลวงเก่า Istanbul ใช่จำตบมุนโตมา Istanbul นะ ตอนนี้บอกเป็น Ankara แล้ว
Exit right.
ชิดขวา
Turn left.
ดูนะดูนะ ขับเหมือนประเทศไทยมากที่สุด เดี๋ยวนี้ระวังท้ายรถบัสจะปัดนะถ้ามันเลี้ยวขวานี่ จะปัด ยิ่งรถเทรลเลอร์นี่อย่าอยากอยู่ใกล้นะมันจะปัดคือรถปลิวอะ คือนี่ผมถือนะไม่ต้องกดอะไรเลยนะให้มันขับไปเอง แค่คุมรถไอ้นิ่งได้แล้วมันขับเองคุณแค่แค่กดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากดหยุดเบรก คือไม่กดเลยที่ว่าในเครื่องคันนี้ห้ามกด หรือถ้ากลางวันนะฮะจะสวยกว่านี้ นี่คือบรรยากาศกลางคืน คืออย่าว่าเป็นเช่นนี้ทุกเมืองเลยมาอ่ะบางเมืองก็ป่าเขาลำเนาไพรทุ่งหญ้านะฮะ terminal อยู่กลางทุ่งหญ้าก็มีนะ ขนส่งอย่างทุ่งหญ้าต้องขับฝ่าไปอยู่ในป่า ถนนมีแต่เราไม่ไปเออเออขอระวังนะทุกคน ไอ้หญ้า ต้นไม้ข้างหลังเนี้ยระวังเอาไปชนได้คือไปชนได้จริง ไม่รู้แล้ว โก เย่ไปละ
You have reached your destination.
ถึง กลางวันจะสวย นี่แหละกลางคืน terminal ของขนส่ง Istanbul นะเรียกว่าเทอร์ซิม เทอร์ซิม อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะ เครื่องมันอยู่ข้างหลังครับแล้วไม่ล้อหลังเคลื่อนแล้วให้ล้อหน้าเคลื่อนไปด้วย ล้อหน้ามันจะทำหน้าที่แค่หมุน ล้อไหนไม่เข้าอ๋อล้อนี้ โอเค เราจะไม่เห็นเครื่องนะไม่ <laughs> เขาไม่มีให้เห็นมากกว่า
Dear passengers,
นี่ก็บอกอเกรชิปเขาว่าคมกับดีแล้ว
we arrived at our destination.
ชนไปหนึ่งครั้งก็ไม่
Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any.
น่า
Thank you for traveling with us.
ปิดแอร์ก่อน ขอจบ นี่นะใช้เวลา สิบสาม นาทีกับทริป Ankara Istanbul ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ชัยภูมิแม่น้ำชีไหลผ่าน ชาวบ้านทำไร่ไถนา ปลูกปอปลูกมันทั่วงา แต่ต้นกัญชาบ่ได้ปลูกมันเกิดเอง ค่ำลงก็ได้ยินเสียงเพลง เสียงอีแตงเสียง